สำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับการย้ายของราหูในวันที่ สามสิบ มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยถือว่าจะได้รับอิทธิพลจากราหูย้ายค่อนข้างชัดเจนนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในราศีที่อิทธิพลของราหูเกิดชัดเจนเพราะว่าราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนของชาวลัคนาราศีกุมเองแน่นอนครับก่อนหน้านั้นดาวราหูไปอยู่ในช่องนี้ดาวมันอ่อนกำลังมันเป็นนิดมันทำให้ศักยภาพของตัวคุณเองก็ดูมีความไม่ค่อยโดดเด่นความไม่ค่อยมั่นอกมั่นใจไม่ค่อยเป็นตัวเองเพราะฉะนั้นการที่ราหูย้าย ออกจากจุดที่อ่อนกำลังหายอ่อนกำลังตัวตนของคุณจะกลับมาเป็นตัวเองมากขึ้นคุณไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรโดยอาศัยพลังของกลุ่มและคุณสามารถทำอะไรได้ด้วยตัวเองมีความชัดเจนกับความเป็นตัวเองปฏิภาณไหวพริบอะไรต่างๆความสามารถในการวางแผนในการพลิกแพลงต่างๆมันจะกลับมาเป็นแบบที่คุณเคยเป็นแต่สิ่งหนึ่งในมุมที่ต้องระวังก็คือราหูก็มาพร้อมกับเรื่องของความเคลิบเคลิ้มหลงไหลมัวเมาเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันก็อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณได้เพราะเวลาที่คุณมั่นอกมั่นใจนะครับมันอาจจะทำให้คุณเองเนี่ยด้วยความที่มั่นใจในศักยภาพของตัวเองบางครั้งคุณก็อาจจะเผลอหรือเหลิงหรือมีความเผลอหลงไหลอะไรได้ง่ายนะครับกับสิ่งต่างๆโดยเฉพาะอะไรที่ เกี่ยวกับเรื่องของสังคมที่แวดล้อมเข้ามาเพราะว่าราหูไปอยู่ในช่องสหัชชะก็คือจะไปหลงไหลกับเรื่องของสังคมแวดล้อมสิ่งรอบข้างและราหูหมายถึงอะไรที่เกี่ยวกับด้านของพวกอบายมุขซึ่งพอมาอยู่ในช่องสหัชชะที่หมายถึงสังคมสิ่งแวดล้อมมันก็อาจจะมีเรื่องของอะไรที่มันออกแนวทางอบายมุขอาจจะ แวะเวียนมาสัมพันธ์นะครับมาปฏิสัมพันธ์กับคุณได้เหมือนกันซึ่งอันนี้ถือว่าก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าราหูจุดนี้เนี่ยถือว่ามีกำลังดีก็คือเป็นราหูบุญสุรานะครับซึ่งจริงๆเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยก็ดูมีความเป็นป๋าหน่อยนะครับอาจจะต้องการเลี้ยงลูกน้องอะไรต่างๆสร้างบารมีนะครับเวลาดาวราหูที่มันเป็นราหูบุญสุรามจะมีอาการประมาณแบบนั้น คราวนี้อิทธิพลอีกอย่างหนึ่งของราหูก็จากการที่ราหูเนี่ยเขาเป็นเจ้าของเรื่องตัวตนของคุณเพราะฉะนั้นเวลาราหูมีกำลังแข็งแรงดีคุณเองก็จะมีความเสถียรอย่างที่บอกไปในเบื้องต้นนะครับและดาวตัวตนของคุณราหูเนี่ยไปอยู่ในช่องสหัชชะมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณมีเกณฑ์กับการเดินทางบ่อยขึ้นนะครับคุณเองอาจจะมีเรื่องของการเข้าสังคมมีเรื่องของการต้องไปเจรจาไปติดต่อนะครับไปสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงคนรอบข้างมากขึ้นซึ่งเมื่อกี้ก็บอกแล้วว่าสิ่งหนึ่งที่คุณต้องระวังก็คือการเผลอหลงไหลเคลิบเคลิ้มไปกับสิ่งรอบข้างของคุณเนี่ยแหละเพราะว่าราหูมันก็ยังมีเรื่องของความเคลิบเคลิ้มหลงไหลมัวเมาติดมาด้วยนะครับก็ต้องพยายามระมัดระวังส่วนอิทธิพลอีกอย่างหนึ่งของราหู ก็ต้องดูว่าราหูในปีนี้ของคุณดีหรือไม่ดี ถ้าราหูในปีนี้ของคุณเป็นกาลกินีจรก็แน่นอนครับอาจจะต้องระมัดระวังเพราะราหูคือตัวคุณเองเวลาจะเกิดปัญหาเกิดความจุกจิกอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณมันก็อาจจะไม่ได้เกิดจากคนอื่นมันก็อาจจะเกิดจากการกระทำของคุณการตัดสินใจของคุณล้วนๆเหมือนกันก็ต้องระมัดระวังและราหูไปอยู่ตรงนี้เจอกับดาวที่ดีหรือไม่ดีถ้าเกิดไปเจอกับดาวที่ไม่ดีอย่างเช่นดาวพุธนะครับซึ่งดาวพุธเนี่ยมาจากคำว่าปุตตะมาจากคำว่ามรณะ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะต้องระมัดระวังนะครับกับการที่จะไปลงทุนกับเรื่องของเพื่อนฝูงหรือกับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของบริวารหรือการที่เข้าไปสัมพันธ์กับสายบันเทิงความสำราญอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะมีเหตุให้เกิดความเสียหายได้นะครับเพราะมันเป็นดาวคู่ศัตรูกันหรือดาวพุธอีกความหมายนึงมาจากคำว่ามรณะซึ่ง เวลาดาวตัวคุณมาเจอกับดาวคู่ศัตรูที่เป็นเรื่องมรณะก็ถือว่าเป็นปีที่คุณอาจจะต้องระวังเรื่องสุขภาพมากกว่าคนอื่นโดยเฉพาะในปีนี้นะครับสมมติถึงแม้ไม่ได้มีดาวพุธในช่องนี้ก็ตามแต่ในช่วง สี่ เมษายนถึง หก มิถุนาที่จะมีดาวพุธจรเดินมาอยู่ในช่องนี้ มันก็เป็นช่วงที่ถือว่าสำหรับชาวลัคนาราศีกุมคุณก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของโควิดนะครับเพราะดาวราหูเป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจถือว่าคุณเองก็ต้องเข้มงวดระมัดระวังมากกว่าคนลัคนาอื่นหน่อยหนึ่ง เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับสำหรับคนลัคนาราศีกุมแน่นอนว่าตัวตนของคุณเนี่ยไป แข็งแรงได้ดีเกี่ยวกับเรื่องการเจรจาการขายการติดต่อต่างๆเพราะฉะนั้นถือว่าปีนี้นะครับถ้ายิ่งคุณอยู่ในสายของงานขายงานเจรจางานสื่อสารงานขนส่งอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นปีที่เหมาะกับการลุยของคุณได้เต็มที่ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เจรจาไว้ก่อนผลได้มีโอกาสเกิดได้ดีกว่าผลเสีย ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อูรู้ฟ้าพยากรณ์ขอบคุณครับ